สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Free to Play Channel ที่จะช่วยทำให้การเล่นเกมของทุกคนสนุกขึ้นได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเติมเงินนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม The King of Fighter All Star นะครับศึกสุดท้ายนั่นเองเนาะสำหรับคลิปนี้ก็เป็น part ที่สองแล้วนะครับ เนื้อหาในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาแนะนำตัวละครจำนวน สาม ตัวนะครับ ที่เหมาะสำหรับการเริ่มต้นเล่นในช่วงแรกนะครับ ซึ่งมันจะมีตัวอะไรบ้างเนี่ย ก็เข้าไปรับชมกันได้เลย เอาละตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่กันในเกม The King of Fighter All Star ศึกสุดท้ายกันแล้วนะครับ ในคลิปที่แล้วเนี่ยผมก็ได้รีวิวรายละเอียดต่างๆนะครับผมของตัวเกมให้ดูกันไปแบบคร่าวๆแล้วเนาะสำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็เลยจะมาแนะนำตัวละครที่น่าใช้งานเป็นจำนวน สาม ตัวนะครับ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะสามารถทำการอัปเกรดดาวได้ง่ายที่สุดในช่วงเริ่มต้นนะครับผม ซึ่งตัวละครทั้ง สาม ตัวที่ผมจะทำการแนะนำเนี่ยต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าค่อนข้างครบเครื่องเลยทีเดียวเนาะเป็นตัวละครสายแท้งหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็เป็นตัวละครสาย attack นะครับ หรือว่าสายโจมตีกายภาพอีกสองตัวด้วยกัน เท่ากับว่าถ้าเรามีตัวละครสามตัวนี้อยู่ในทีมนะครับ อีกสามตัวที่เหลือเนี่ยเราจะใช้เป็นตัวอะไรก็ได้นะครับ ผมแนะนำว่าควรจะใช้สามตัวนี้ยืนพื้นไปก่อนนะครับ เพราะอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ โอเคนะครับ หลังจากที่เราได้เกริ่นกันไปคร่าวๆแล้วนะครับ มาดูกันที่ตัวละครแรกกันเลยนะครับ ผมว่าตัวละครแรกที่ผมจะพูดถึงเนี่ยมันเป็นตัวละครอะไรนะครับสำหรับตัวละครแรกเนี่ยก็จะเป็นตัวละครสายแท้งระดับ เอส อาร์ นะครับ ที่ผู้เล่นทุกท่านเนี่ยได้มาฟรีๆเป็นตัวแรกเลยนะครับผมนั่นก็คือตัวละครที่มีชื่อว่าโกโรไดมอนนะครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าผมออกเสียงถูกหรือเปล่านะครับ เพราะว่าไม่ใช่แฟนคลับการ์ตูนเรื่องนี้ด้วยนะครับผมก็เป็นตัวละครนี้เลยนะครับ ก็ลักษณะรูปร่างเนี่ยคล้ายๆตัวละครริวในเรื่อง Street Fighter เลยนะครับ สำหรับตัวละครโกโรนะครับผมเป็นตัวละครสายแท้งที่ใช้งานได้ดีมากๆนะครับ แล้วก็สามารถหาเศษมาอัพได้ไม่ยากจนเกินไปด้วยนะครับผมมาดูกันที่ความสามารถของตัวละครนี้กันนะครับสำหรับ skill การใช้งานของเกมนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายคร่าวๆแล้วกันเนาะมันจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดหก skill นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูที่ skill เนาะ ทั้งหก skill เนี่ยมันจะแบ่งออกเป็นสามรูปแบบนะครับผมอย่างแรกเลยก็คือ skill combo นะครับสำหรับ skill combo เนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสาม skill เนาะสังเกตนะครับ skill combo ก็จะมีตัวเลขอยู่ด้านบนนะครับก็คือ skill อันนี้เลขหนึ่งเลขสองเลขสามนะครับเท่ากับว่าในเกมนี้เนี่ยจะมี skill combo ด้วยกันสาม skill เป็น skill ที่จะปลดล็อกตามระดับดาวของตัวละครนะครับซึ่งจะปลดล็อกครบที่ตัวละครระดับสี่ดาวนะครับผมถ้าตัวละครสองดาวก็ได้ skill หนึ่งนะครับสามดาว skill สอง สี่ดาวก็จะได้ครบทั้งสาม skill นั่นเองเนาะ ต่อมานะครับเป็น skill passive นะครับหรือว่า skill ติดตัวมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสอง skill เนาะก็เป็น skill ที่ไม่สามารถกดใช้งานได้นะครับเพราะว่ามันเป็น skill passive นั่นเองเนาะจะสามารถปลดล็อกครบได้ที่ตัวละครระดับหกดาวนะครับก็คือ skill อันนี้นะครับผมแล้วก็ skill อันนี้อีกหนึ่งอันนะครับเท่าที่ผมสังเกตเนี่ย skill ที่ห้าแล้วก็ skill ที่หกของตัวละครเกือบทุกตัวนะหรือว่าทุกตัวหรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะรู้สึกว่ามันจะคล้ายๆกันนะครับก็จะเป็นเพิ่ม damage นะครับผม damage rate ในการโจมตีอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอันที่หกก็จะเป็น เพิ่มเขาเรียกว่าไงอ่ะเพิ่มโอกาสในการที่เราจะได้รับ damage เบาลงประมาณนี้นะครับผม แล้วก็อีกหนึ่ง skill นะครับเป็น skill แรกของตัวละครนี้เลยก็คือ skill ulti นั่นเองนะครับก็จะอยู่ในช่องแรกเนาะก็จะมีมาตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับไม่เกี่ยวข้องกับระดับดาวใดๆทั้งสิ้นนะครับผมต่อให้เราได้ตัวละครระดับ อาร์ ที่เป็นระดับสองดาวเนี่ยเราก็สามารถใช้ skill ulti ได้ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับก็สรุปคร่าวๆประมาณนี้เนาะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดหก skill เป็น combo สาม skill passive สอง skill แล้วก็ skill ulti อีกหนึ่ง skill นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูความสามารถของตัวละครนี้กันนะครับต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า ผมพยายามอ่านรายละเอียด skill แล้วนะแต่ผมก็ยังงงๆอยู่นะครับไม่รู้ว่าคนแปลเขาแปลไม่ค่อยเข้าใจหรือว่าผมเป็นคนเข้าใจยากก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าผมก็ ลองตีความส่วนตัวนะก็คือสามารถสรุปได้คร่าวๆประมาณนี้ก็คือตัวละครโกโรเดมอนเนี่ยเป็นตัวละครที่มี skill ในการสร้างโล่นะครับเพื่อลด damage ที่ตัวละครจะได้รับเนาะ เป็นหนึ่งในตัวละครสายแท้งที่ดีมากๆอีกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ยังมีความสามารถที่ทำให้ศัตรูเนี่ยที่โดนโจมตีนะครับมีมีโอกาสติดสถานะ stun ด้วยนะครับผมถือว่า เป็น สายแท้งที่ป่วนได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับผมส่วนข้อเสียของตัวละครนี้นะครับจากที่ผมได้ลองใช้งานมาก็คือพลังโจมตีเนี่ยจัดว่าอยู่ในระดับที่น้อยถึงน้อยมากเลยนะครับเรียกได้ว่าเป็นสายแท้งโดยกำเนิดที่แท้จริงเลยนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวละครตัวแรกที่แนะนำเนาะตัวนี้เนี่ยยังไงเราก็ได้มาฟรีกันทุกคนอยู่แล้วนะครับได้มาตอนแรกเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นตัวละครระดับสามดาวนะครับเพราะว่ามันเป็นระดับ เอส อาร์ เนาะส่วนที่เห็นผมได้ดาวที่สี่มาเนี่ยเพราะว่าผมไปเก็บสะสมเศษแล้วก็เอามาอัพดาวนั่นเองนะครับ โอเคหลังจากที่เราเข้าใจความสามารถของตัวละครกันไปแบบคร่าวๆแล้วเนาะมาดูช่องทางในการหาเศษตัวละครโกโลไดมอนด์นะครับเพื่อเอามาทำการอัปเดตเอามาอัปเกรดดาวกันดีกว่านะครับซึ่งตัวละครนี้เนี่ยผมจะแบ่งวิธีในการหาเศษให้ทั้งหมดสี่ช่องทางนะครับผมเรามาดูกันที่ช่องทางแรกนะครับผมในการหาเศษเจ้าตัวละครโกโลไดมอนด์นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามากดตรงนี้ก็ได้เนาะกดที่ชิ้นส่วนก็ได้นะครับมันก็จะมีรายละเอียดบอกอยู่นะครับช่องทางแรกเนี่ยเราสามารถหาเศษโกโลไดมอนด์ได้จากการสุ่มตัวละครในระบบกาชานะครับผมนี่นะครับผมแล้วมันก็มีโอกาสได้เศษเป็นจำนวนมากแต่อันเนี้ยมันก็ขึ้นอยู่กับดวงของผู้เล่นแต่ละคนด้วยนะครับ แต่รู้สึกมันจะมีเงื่อนไขอยู่เนาะได้จากไดมอนด์รับสมัครแต่ว่า หลังจากทีมรบเนี่ยถึงเลเวล สี่สิบ ก่อนนะครับ จะเพิ่มบ่อ diamond รับสมัครเนาะ อันนี้ยังไม่ถึง สี่สิบ ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นตู้แบบพิเศษหรือเปล่านะครับ ที่เอาไว้สุ่มตัวละครนี้โดยเฉพาะหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ โอเค ต่อไปเป็นช่องทางที่สองนะครับ ก็จะได้จากการลงด่านนะครับ หรือว่ากวาดล้างในด่านระดับฉกาจนะครับผมเนี่ยมันก็จะมีอยู่เนาะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยด่านระดับฉกาจนะครับที่สามารถฟาร์มเศษโกโล diamond เนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สอง ด่านนะครับผม แล้วก็แต่ละด่านเนี่ยสามารถทำการ refresh จำนวนรอบในการลงได้วันละ หนึ่ง ครั้งนะครับ ก็จะสามารถ reset หรือว่า refresh เนี่ยได้ หนึ่ง ครั้งราคาในการ refresh เนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบ เพชรนะครับผม ก็เท่ากับว่าวันหนึ่งเนี่ยถ้าสมมุติเราลงได้ทั้งสองด่านนะครับ เรา reset ทั้งสองด่านเลย เราก็จะสามารถกดลุยด่านหรือกดกวาดล้างได้ทั้งหมด สิบสอง รอบเลยนะครับ สิบสอง รอบเนี่ยถ้าดวงแบบไม่แย่จริงๆก็น่าจะได้สักประมาณ สาม เศษ สี่ เศษนะครับผม ก็ขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละคนเนาะ ต่อไปเป็นช่องทางที่สามนะครับ ก็คือสามารถหาได้ในจากระบบคณะนักสู้นะครับเนี่ยเราสามารถกดไปได้เลยเนาะ ระบบคณะนักสู้หรือระบบที่เอาไว้ฝึกการทำ combo นั่นเองนะครับผม ก็คือทุกครั้งเนี่ยที่ผู้เล่นนะครับทำการฝึก combo สำเร็จเนาะ จะได้รับเศษตัวละครโกโร่หรือโกโรเนี่ยจำนวนสองเศษนั่นเองนะครับเนี่ยมันก็จะมีบอกอยู่นะครับ ของรางวัลหลังจากผ่านครั้งแรกเนาะก็จะมีเพชรมีเงินแล้วก็มีเศษนะครับ ถ้าเราสามารถผ่านได้เยอะเราก็จะได้รับเศษเยอะเนาะสำหรับในการฝึก combo แรกเนี่ยมันจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด แปด ด่านนะครับผม ก็หลังจากฝึก combo เสร็จครบ แปด ด่านเนี่ยเราก็จะได้รับเศษตัวละครโกโรมาทั้งหมดเท่าไหร่เอ่ย แปด สอง ก็ สิบหก เศษพอดีนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมมาถึงระดับที่สองแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ปลดไปอีก สาม อันเนาะ ถ้าเราอัพเลเวลไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะสามารถปลดล็อกได้อีกนะครับ อันเนี้ยอันที่สี่มันมีเงื่อนไขว่าต้องทีมเนี่ยถึงเลเวล สามสิบเอ็ด ก่อนนะครับ มันก็น่าจะติดล็อกเรื่องเลเวลซะส่วนมากเนาะ ก็ค่อยๆไล่ทำไปเรื่อยๆนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะมีให้เราฝึกอยู่ทั้งหมดกี่รอบกี่ combo นะครับ แต่ที่แน่ๆเนี่ยเราจะได้รับเศษตัวละครโกโลจากระบบนี้เนี่ยค่อนข้างเยอะพอสมควรนะ ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เศษเลยนะครับ โอเค ต่อไปช่องทางสุดท้ายนะครับ ที่เราจะสามารถหาเศษโกโล diamond ได้ในช่วงนี้เนาะก็คือ ได้จากกิจกรรมสุ่มกาชาตัวละครด้วยเพชรหรือว่าด้วยเหรียญทองนะครับ กดมาที่กิจกรรมตรงมุมด้านบนนะครับผม แล้วก็เลื่อนมาที่ตรงคำว่า โบนัสรับสมัครจำกัดเวลานะครับผม ซึ่งระยะเวลากิจกรรมเนี่ยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนาถึงวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนะครับผมก็ระยะเวลาประมาณ สาม วันนะครับ ซึ่งในกิจกรรมนี้เนี่ยมันก็จะมีเศษโกโลไดมอนด์แจกให้เราอยู่นะครับ แต่ว่าเงื่อนไขที่เราจะได้รับเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็นสองแบบก็คือเราจะต้องเข้าไปสุ่มกาชาตัวละครนะครับผมด้วย diamond ให้ครบตามจำนวนที่กำหนดเนาะสูงสุดก็คือต้องสุ่มให้ครบ แปดสิบ ครั้งนะครับ แล้วก็ให้เราเนี่ยเข้าไปสุ่มตัวละครด้วยเหรียญทองในเกมนะครับ สูงสุดอยู่ที่จำนวน ยี่สิบ ครั้งนะครับ ถ้าสมมุติผู้เล่นทำภารกิจในการสุ่มตัวละครแบบเหรียญทองแล้วก็แบบใช้เพชรในการสุ่มเนี่ยครบทั้งหมดนะครับ ผู้เล่นเนี่ยจะได้รับเศษตัวละครรวมสูงสุดถึง ห้าสิบหก ชิ้นส่วนเลยทีเดียวนะครับ กิจกรรมนี้เนี่ยต้องบอกว่า ผมคิดว่ามันคุ้มค่ามากๆนะครับ โดยเฉพาะสำหรับผู้เล่นที่เป็นสายที่ชอบสุ่มกาชานะครับ ซึ่งตอนนี้ผมตั้งเป้าไว้ว่าผมจะสุ่มให้มันครบ หกสิบ ครั้งนะครับ เพราะคำนวณจากเพชรแล้วก็ตั๋วฟรีที่มีอยู่เนี่ยน่าจะสามารถสุ่มได้จนครบ หกสิบ เนาะ แต่ถ้าจะสุ่มให้ครบ แปดสิบ เนี่ย ถ้าใครมีกำลังที่จะสุ่มให้ครบก็สุ่มได้นะครับ แต่ผมดูจากของรางวัลแล้วถามว่าดีไหม มันก็ดีนะครับ แต่ว่า ผมค่อนข้างเสียดายเพชรเนาะ อีกอย่างหนึ่งเพชรผมก็คงไม่พอสุ่มให้ครบ แปดสิบ ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นกิจกรรมนี้ผมแนะนำเลยอย่างต่ำมาควรจะสุ่มให้ได้ หกสิบ ครั้งนะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าถ้าสุ่มครบ หกสิบ ครั้งเนี่ย เราก็จะได้รับเหรียญในการสุ่มตัวละครฟรีอีก สิบ เหรียญนะครับผม เท่ากับว่าเราสุ่ม หกสิบ ครั้ง เราได้คืนมา สิบ ครั้ง ก็เท่ากับว่าเราลงทุนไปแค่ ห้าสิบ ครั้งเองเท่านั้นนะครับ โอเคนะครับผมก็ผ่านไปนะครับสำหรับตัวละครแรกเนาะ เป็นตัวละครสายแท้งระดับ เอส อาร์ นะครับ ตัวละครโกโรไดมอนด์นั่นเองนะครับผม ต่อมานะครับเข้าสู่ตัวละครตัวที่สองที่ผมจะแนะนำให้หาเข้ามาใช้งานนะครับ ก็คือตัวละครที่มีชื่อว่าคุซานางิเคียวนะครับ หรือหนึ่งในตัวละครเอกของการ์ตูนเรื่องนี้นั่นเองนะครับ ก็คือตัวละครนี้เนาะ เป็นตัวละครระดับ อาร์ นะครับ ที่น่าจะเป็นตัวโปรดของใครหลายๆคนเลยนะครับ แต่ที่เห็นผมเป็นระดับ เอส อาร์ บวกเนี่ย เพราะว่าผมทำการอัปเกรดอาวุธเทพนะครับ พออัพไปเรื่อยๆเนี่ย จาก อาร์ ก็จะกลายเป็น เอส อาร์ นะครับ จาก เอส อาร์ ก็จะกลายเป็น เอส อาร์ บวก แล้วก็สามารถดันไปจนถึงระดับ เอส เอส อาร์ ได้เลยนะครับผม สำหรับตัวละครคุซานางิเคียวเนี่ย เป็นตัวละครที่อยู่ในสาย Attack นะครับผม หรือว่าสายโจมตีกายภาพนั่นเองนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าเกมเนี่ย มันจะแบ่งการโจมตีของตัวละครออกเป็น สาม รูปแบบนะครับถ้าสมมุติว่าเป็นตัวอักษรสีแดงเขียนว่า เอ ดี เค ก็จะเป็นตัวละครสายโจมตีกายภาพนะครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษคำว่า ดี อี เอฟ The Defense เนี่ย ตัวอักษรสีเหลืองก็จะเป็นสายป้องกันนะครับผม แล้วก็อีกหนึ่งสายก็คือ จะเป็นสายที่เขียนคำว่า skill ด้วยตัวอักษรสีฟ้านะครับ อันนี้เนี่ยน่าจะเป็นตัวละครที่เน้นการโจมตีเวทนะครับผมก็จะแบ่งออกเป็นสามแบบเนาะ โจมตีกายภาพ โจมตีเวท แล้วก็สายป้องกันนะครับ ก็สำหรับตัวละครคุซานางิเคียวนะครับผมก็จะเป็นตัวละครตัวเริ่มต้นที่ผู้เล่นทุกท่านเนี่ยจะได้มาตั้งแต่สร้างตัวละครเลยนะครับผมมาดูกันที่ความสามารถของเจ้าคุซานางิเคียวกันดีกว่านะครับว่ามันมีความสามารถอะไรโดดเด่นบ้างเนาะ สำหรับความสามารถของคุซานางิเคียวนะครับก็เหมือนเดิมครับผม ผมพยายามอ่านแล้วแต่ผมก็ยังไม่เข้าใจนะครับ <laughs> ก็ยังงงๆอยู่นะครับผมและที่งงที่สุดก็คือสถานะผิดปกติแผดเผานะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเจ้าสถานะนี้เนี่ยมันจะทำให้ตัวละครที่ติดสถานะเนี่ยโดนโจมตีแรงขึ้นหรือเปล่าหรือว่ามันจะ boost damage ให้กับคุซานางิเคียวก็ไม่รู้นะครับพยายามอ่านอยู่แต่ก็ไม่เข้าใจเนาะถ้าใครพอที่จะเข้าใจสถานะต่างๆของเกมนี้เนี่ยรบกวนคอมเมนต์แนะนำผมที่ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ แต่ผมก็จะสรุปให้คร่าวๆแล้วกันประมาณนี้เนาะก็คือคุซานางิเคียวเนี่ยมันเป็นตัวละครที่มี skill ในการสร้างสถานะแผดเผาให้กับศัตรูนะครับแล้วก็มีความสามารถในการลดค่าความโกรธของศัตรูที่โดนโจมตีด้วยนะครับผมเกมนี้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันจะแบ่งแถบ skill ออกเป็นสองแบบนะครับผมก็คือแบบแรกเมื่อเราเข้าไปสู่หน้าฉากตัวละครต่อสู้ใช่ไหมครับมันจะมีแถบเลือดสีเขียวเนาะแล้วก็แถบที่สองเนี่ยเป็นแถบสีเหลืองก็คือจะเป็นแถบค่าความโกรธนั่นเองนะครับผมซึ่งเจ้าแถบสีเหลืองเนี่ย ถ้าเกิดมันเต็มเนี่ยมันจะทำให้ตัวละครตัวนั้นเนี่ยสามารถใช้ skill ulti หรือว่า skill แรกอันนี้ได้นะครับผมแล้วก็มันจะมีอีกแถบนึงเป็นแถบสีฟ้านะครับจะอยู่ด้านล่างสุดเลยเนาะจะเป็นแถบ Energy หรือว่าแถบพลังงานนะครับซึ่งมีผลในการกด skill หรือว่ากด combo ของตัวละครแบบต่อเนื่องนั่นเองเนาะซึ่งเคียวเนี่ยมันจะมีความสามารถในการลดแถบสีเหลืองนะครับทำให้ศัตรูเนี่ยใช้ skill ulti ได้ยากขึ้นนั่นเองเนาะพอศัตรูใช้ skill ulti ได้ยากขึ้นเนี่ยนั่นก็หมายความว่ามันก็ทำให้ทีมของเราเนี่ยตายได้ยากขึ้นนะครับผมสรุปแล้วก็จัดว่าคุซานางิเคียวเนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่เป็นสายโจมตีกายภาพที่ค่อนข้างปวดอีกตัวหนึ่งนะครับผมโอเคทีนี้เราก็พอจะเข้าใจรายละเอียดความสามารถของเจ้าคุซานางิเคียวแล้วเนาะถ้าใครอยากจะเข้าใจแบบเชิงลึกว่าแต่ละ skill มันโดดเด่นยังไงบ้างเนี่ยก็สามารถเข้ามากดอ่านได้เลยนะครับผมแต่ก็ อาจจะงงๆหน่อยนะครับเพราะว่า จะเรียกว่าไงดีอะเหมือนแปลไทยให้เป็นไทยนะครับพยายามจะอ่านให้เข้าใจแต่ก็งงกว่าเก่านะครับผมโอเคหลังจากเราเข้าใจความสามารถของตัวละครคุซานางิเคียวกันแบบคร่าวๆแล้วเนี่ยมาดูช่องทางในการหาเศษตัวละครเพื่อมาอัปเกรดดาวกันดีกว่านะครับซึ่งตัวละครนี้เนี่ยผมจะแบ่งวิธีการหาเศษไว้ทั้งหมดหกช่องทางนะครับผมช่องทางแรกเลยก็คือสามารถได้จากการสุ่มตัวละครในระบบกาชานะครับผมนี่เรากดมาที่ตรงนี้เนาะแต่ว่ามันบอกว่า ต้องพลังทีมลบถึงเลเวล แปดสิบ ก่อนนะครับ ถึงจะเพิ่มบ่อ diamond ที่มีโอกาสรับสมัครและได้เศษคุซานางิเคียวเนาะก็น่าจะอีกนานเลยนะครับ เล่นมา สอง วันเลเวลก็ประมาณ ยี่สิบเก้า สามสิบ เองนะครับผมวันนี้ก็เป็นช่องทางแรกนะครับ จะได้มากได้น้อยก็ขึ้นอยู่กับดวงของแต่ผู้เล่นแต่ละคนเนาะต่อไปเป็นช่องทางที่สองนะครับ ก็เหมือนเดิมเลยได้จากการลงด่านหรือว่ากวาดล้างใน dungeon ระดับด่านฉกาจนะครับ ซึ่งตอนนี้มีให้ฟาร์มอยู่ด้วยกันทั้งหมด สอง ด่านนะครับผมแต่ละด่านสามารถทำการ refresh ได้จำนวนรอบในการลงในการแต่ละในแต่ละวันนะครับ ก็จะ refresh ได้ หนึ่ง ครั้งเนาะครั้งละ ยี่สิบ เพชรนะครับผมวันหนึ่งก็น่าจะลงได้ประมาณ สิบสอง รอบนะครับ จะได้รับเศษมากหรือว่าได้รับเศษน้อยยังไงก็แล้วแต่ดวงแล้วกันนะครับผม ต่อไปเป็นช่องทางที่สามนะครับ สามารถรับเศษเจ้าคุซานางิเคียวได้จากกล่องรางวัลดาวในด่านฉกาจนะครับผมนี่กดมาที่ ตรงนี้นะครับ เอไม่ใช่ กดมาที่ด่านนะครับผมแล้วก็เลือกมาที่คำว่าฉกาจนะครับ ก็จะเป็นคล้ายๆกับด่านระดับ elite เนาะ ซึ่งเมื่อผู้เล่นเนี่ยทำการลุยด่านไปเรื่อยๆเก็บดาวไปจนครบในแผนที่นะครับ ผู้เล่นจะสามารถทำการเปิดหีบสมบัติได้นะครับผมซึ่งในหีบเนี่ยทุกๆ สิบห้า ดาวนะครับ มันจะมีเศษเจ้าตัวละครคุซานางิเคียวมาให้เรารับจำนวน หนึ่ง เศษนะครับผม ยิ่งถ้าเราผ่านด่านเยอะเราก็จะยิ่งได้รับเศษเยอะนั่นเองนะครับ โอเค ต่อไปเราไปดูกันที่ช่องทางที่สี่นะครับผม ช่องทางที่สี่เนี่ยเราสามารถหาเศษได้จากระบบทางเป็นเทพนะครับ ระบบทางเป็นเทพก็กดเข้ามาที่คำว่าท้ารบเลยนะครับผมไม่ใช่ครับ <laughs> กดเข้ามาที่คำว่าประลองนะครับ นี่ อ่ะก็ยังไม่ใช่อีกนะครับผม กดเข้ามาที่คำว่า นี่ทางเป็นเทพ แม่มันก็เขียนอยู่ชัดๆนะครับ ยังจะไปกดผิดอีกนะครับผมสำหรับระบบทางเป็นเทพเนี่ย มันจะมีตั๋วนะครับที่ใช้ในการลงเนาะเท่าที่ผมดูรายละเอียดมาเนี่ยรู้สึกว่ามันจะเขียนไว้เห็นไหมว่า บัตรเป็นเทพทุกวันตีห้าสามารถรับได้หนึ่งใบสูงสุดสามใบนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจเนาะว่ามันจะรับได้เท่าไหร่นะครับ บางคนอาจจะได้วันละใบ บางคนอาจจะได้สองใบ หรือว่าใครดวงดีหน่อยก็อาจจะได้สามใบก็ได้เนาะ ถ้าเราเอาตามที่มันอธิบายเนี่ยมันก็น่าจะตีความหมายได้ประมาณนี้นะครับ หลังจากเรามีตั๋วแล้วเนี่ยเราก็สามารถกดเข้าไปได้เลยเนาะสำหรับ ระบบ เส้นทางนี้นะครับผมทางเป็นเทพเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยครับตาเปลวเพลิงเนี่ยหรือเปลวไฟเนี่ยมันจะลงได้ตอนประมาณ เลเวลยี่สิบแปดนะถ้าผมจำไม่ผิดเนาะวันนี้ผมก็ลืมเหมือนกันถ้าผิดพลาดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับหลังจากเลเวลยี่สิบแปดหรือว่าเปิดระบบเส้นทางเทพแล้วเนี่ยก็ให้เรากดเข้าไปเลยนะครับผมหลังจากกดเข้ามาเนี่ยวิธีการเล่นมันก็ไม่ยากนะครับผม ก็คือมันจะมีเขาเรียกว่าไงมันจะมีตารางให้เราเลือกนะครับเราก็กดคลิกไปเลยเนาะมันจะมีโอกาสเจอตัวละครเพื่อเอาเข้ามาร่วมทีมหรือว่าจะเจอตัวละครที่เราจำเป็นต้องสู้ด้วยนะครับผมแล้วก็เราจะต้องเปิดไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอไมโครชิปนะครับที่ใช้ในการเปิดประตูไปยังชั้นถัดไปเนาะณตอนนี้รู้สึกว่าจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดห้าชั้นนะครับ ก็ถ้าเราลุยไปเรื่อยๆจนถึงชั้นที่ห้าเนี่ยแล้วเราจัดการบอสในชั้นที่ห้าได้นะครับของรางวัลที่เราจะได้รับเนี่ยก็จะมีเศษของคุซานางิเคียวด้วยนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็ได้รับเศษคุซานางิเคียวมาจำนวนสองเศษจากระบบนี้นะครับสำหรับระบบ ทางเป็นเทพเนี่ยเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูแล้วกันนะครับผมบางทีอธิบายไปอาจจะมองไม่เห็นภาพเนาะ โอเคต่อไปเราไปดูกันที่ช่องทางที่ห้าในการหาเศษนะครับผมได้จากภารกิจ quest เส้นทางหลักนะครับอ่ะกดมาที่ quest นะครับแล้วก็เลือก ทะลุเส้นหลักตรงนี้นะครับผมมันก็จะมีภารกิจบอกอยู่เนาะแบ่งเป็นบทๆไปนะครับ เมื่อผู้เล่นนะครับทำภารกิจครบในแต่ละบทเนี่ยมันก็จะมีเศษตัวละครคุซานางิเคียวนะครับมาให้อีกบทละสามชิ้นส่วนนะครับรวมๆแล้วก็ถือว่าเยอะทีเดียวนะอย่างตอนนี้ผมผ่านไปด้วยกันทั้งหมดหกบทนะครับหก สามก็สิบแปดแล้วนะครับผมก็ได้รับเศษคุซานางิเคียวมาทั้งหมดสิบแปดเศษแล้วนะตอนนี้เนาะซึ่งก็ตอนนี้คุซานางิเคียวผมก็ทำการอัปเกรดเป็นระดับสี่ดาวเรียบร้อยแล้วนะครับเร็วๆนี้เนี่ยน่าจะขึ้นเป็นห้าดาวได้นะครับผมโอเคต่อไปช่องทางสุดท้ายช่องทางที่หกในการหาเศษคุซานางิเคียวนะครับก็จะได้จากกิจกรรม Carnival Server ใหม่นะครับก็กดมาตรงนี้เลย Carnival นะครับผม ก็เป็นกิจกรรมที่ให้ผู้เล่นเนี่ยทำภารกิจต่างๆเนาะมันก็จะมีรายละเอียดบอกอยู่นะครับว่าจะต้องทำอะไรบ้างก็ลองเข้าไปอ่านดูนะครับผมหลังจากผู้เล่นเนี่ยทำภารกิจต่างๆสำเร็จเรียบร้อยนะครับก็จะได้รับพลุนะครับก็คือพลุเทศกาลอันนี้เนาะเมื่อผู้เล่นเนี่ยทำการสะสมพลุเทศกาลครบตามจำนวนที่กำหนดนะครับจะสามารถรับเศษตัวละครคุซานางิเคียวได้นะครับสามารถรับเศษได้สูงสุดถึงหนึ่งร้อยชิ้นเลยทีเดียวสังเกตที่ของรางวัลด้านซ้ายมือนะครับยี่สิบแต้มได้ยี่สิบเศษสี่สิบแต้มก็ได้อีกยี่สิบเศษนะครับก็ไล่ไปเนาะยี่สิบ สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ หนึ่งร้อยนะครับครบหนึ่งร้อยพลุก็จะได้รับเศษคุซานางิมาเป็นจำนวนหนึ่งร้อยเศษเลยนะครับซึ่งก็เพียงพอที่จะอัปเกรดนะครับเป็นระดับห้าดาวเลยนะครับผมส่วนที่หนึ่งร้อยยี่สิบแต้มเนี่ยเราจะได้รับเป็นตายานสู้นะครับซึ่งใช้ในการอัพระดับดาวนะครับของ คุซานางิเคียวตัวละครแคร้งหรือเปล่าแล้วก็เคนซูนะครับอิโอริประมาณนี้เนาะ ก็ถ้าได้มาจริงๆก็เอาไปอัพให้ คุซานางิเคียวนั่นแหละนะครับผม โอเคอันนี้ก็เป็นช่องทางทั้งหมดหกช่องทางในการหาเศษตัวละครคุซานางิเคียวนะครับก็ลองไปหาดูเนาะกิจกรรมช่องทางมันมีเยอะแยะมากมายนะครับโอเคก็ผ่านกันไปแล้วนะครับสำหรับสองตัวละครที่ผมแนะนำให้หามาใช้งานในช่วงต้นเกมนะครับผมตัวแรกก็เป็นโกโรไดมอนเนาะตัวที่สองเป็นคุซานางิเคียวนะครับต่อมามาถึงตัวที่สามนะครับผมเป็นตัวละครสุดท้ายที่ผมจะแนะนำในคลิปนี้นะครับนั่นก็คือตัวละครที่มีชื่อว่า ไมชิรานุอินะครับ เป็นตัวละครหญิงเนาะ สังเกตที่หน้าอกนะครับ เด้งดึงเด้งดึงเลยอะ <laughs> ทำไมเป็นคนหื่นอย่างนี้นะครับผม <laughs> สำหรับตัวละครนี้นะครับ ก็เป็นตัวละครสายโจมตีกายภาพเช่นเดียวกันเนาะ สังเกตที่คำว่า Attack สีแดงตรงด้านบนนั่นเองนะครับ ไมชิรานุอินะครับ มีความสามารถในการโจมตีที่ทำให้ศัตรูเนี่ยกระเด็นนะครับผม แล้วก็มีสถานะในการสร้างสถานะแผดเผาเหมือนกับคุซานางิเคียวเลยนะครับ แต่ว่าแตกต่างกับคุซานางิเคียวตรงที่ skill โจมตีของไมเนี่ยจะโจมตีศัตรูเป็นกลุ่มแบบทั้งทีมเลยนะครับ ก็คือโจมตีหมู่นั่นเองเนาะ โดยรวมแล้วเนี่ยผมว่าก็จัดเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ใช้งานได้ดีทีเดียวเลยนะครับ damage ก็ถือว่าจัดจ้านในระดับหนึ่งเลยเนาะ ที่สำคัญเนี่ยผมชอบตรงที่มันว่ามันโจมตีเป็นกลุ่มนั่นเองนะครับ สำหรับรายละเอียดเชิงลึกก็แนะนำว่าเข้ามาหาอ่านกันเองแล้วกันนะครับผมจะอธิบายผมก็อ่านแล้วยังงงอยู่นะ กลัวจะอธิบายผิดไปนะครับ โอเค หลังจากเราเข้าใจความสามารถของตัวละครกันแบบคร่าวๆแล้วนะครับ มาดูช่องทางในการหาเศษตัวละครไมชิรานุอินะครับ เพื่อมาทำการอัปเกรดดาวกันดีกว่าเนาะ ซึ่งตัวละครนี้เนี่ยผมจะแบ่งวิธีการหาเศษไว้ทั้งหมด ห้า ช่องทางนะครับ โอเค เรามาดูกันว่ามีช่องทางไหนที่สามารถหาเศษได้บ้างเนาะ ช่องทางแรกก็เหมือนเดิมนะครับผมได้จากการสุ่ม diamond นะครับ ซึ่งสามารถสุ่มหาได้ตั้งแต่ตอนนี้เลยนะ เพราะว่ามันไม่มีรายละเอียดระบุไว้เนาะว่าทีมตัวละครเราจะต้องเลเวลเท่าไหร่ถึงจะมีตู้สุ่มนะครับ ก็ตอนนี้ถ้าสุ่มก็มีโอกาสได้เศษของชิรานุอิเนาะ ต่อไปเป็นช่องทางที่สองนะครับ ก็เหมือนเดิมเลยได้จากการลงด่านหรือการกวาดล้างนะครับ ใน dungeon ระดับฉกาจเนาะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยจะมีให้ฟาร์มกันทั้งหมดสองด่านนะครับ แต่ละด่านก็เหมือนเดิมครับผม สามารถทำการ refresh ได้จำนวนหนึ่งครั้งต่อวันนะครับ วันหนึ่งถ้าเราลงสองด่าน refresh ทั้งสองด่านก็จะลงได้วันละสิบสองรอบเนาะ จะได้เศษมากน้อยขนาดไหนก็ขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละคนนะครับ ต่อมาช่องทางที่สามนะครับ สามารถหาเศษไม้ได้จากร้านค้าเกียรติยศนะครับ อ่ะ กดไปเลย ร้านค้าเกียรติยศเนี่ยต้องบอกเลยว่ามีตัวละครน่าใช้งานถึงสองตัวเลยนะครับ ตัวแรกก็เป็นไมชิรานุอิเนี่ยแหละเนาะ อีกตัวหนึ่งก็เป็นตัวโปรดของผมเลยนะครับ เป็นสกาซากิเรียวนะครับก็เนี่ยแหละผมน่าจะต้องปั้นสองตัวนี้เป็นหลักอยู่แล้วนะครับ อ่ะ เรามาเข้าเรื่องเราต่อนะครับ ในร้านค้าเกียรติยศเนี่ยมันก็จะมีเศษตัวละครไมชิรานุอินะครับ ให้ผู้เล่นเนี่ยสามารถทำการแลกได้นะครับผม โดยใช้แต้มเหรียญเกียรติยศหรือว่าเหรียญที่เราได้มาจากการลงลานประลองนั่นเองนะครับผม สามารถแลกได้นะครับ หนึ่งพัน เหรียญแลกได้ห้าเศษเนาะ ผมไม่แน่ใจว่าสามารถแลกได้กี่ชิ้นต่อวันนะครับ ซึ่งแต้มเกียรติยศเนี่ยก็ถ้าอยากได้เยอะๆเนี่ยก็ต้องทำอันดับประลองให้ได้สูงๆนะ เพราะว่าถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยประมาณสามทุ่มของแต่ละวันเนี่ยมันจะตัดอันดับลานประลองนะครับผมก็คือตรงนี้เนี่ย เนี่ยมันจะมีระบุไว้อยู่เนาะ เนี่ยนะครับ อย่างสมมุติวันนี้ผมจบที่อันดับ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด เนี่ย ผมก็จะได้รับเหรียญประลองมา สี่ร้อยยี่สิบ เหรียญนะครับ ได้เพชร หนึ่งร้อยห้า ชิ้น แล้วก็ได้เหรียญทองอีก หมื่นแปดพัน นะครับ ก็เดี๋ยวรอดูใกล้ๆช่วง สามทุ่มแล้วกัน ผมอาจจะแตะอันดับเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับผม หรือว่าอาจจะร่วงลงไปกว่านี้ก็ไม่รู้เนาะ โอเค อันนี้ก็เป็นช่องทางที่สามในการหาเศษตัวละครไมชิรานุอินะครับ ต่อมาเป็นช่องทางที่สี่นะครับ ก็คือได้จากกิจกรรมแพ็กเกจล็อกอินนะครับ กดเข้ามาตรงนี้เลย ก็คือ หลังจากผู้เล่นเนี่ยทำการล็อกอินรายวันนะครับ ซึ่งในวันที่สองเนี่ยเรานะครับจะได้รับตัวละครไมชิรานุอิมาแบบเป็นตัวเลยนะครับ ผมก็คือได้มาเป็นตัวละครระดับสามดาวแบบพร้อมใช้งานเลยนะครับ ก็จะได้มาจำนวนหนึ่งตัว และหากผู้เล่นเนี่ยทำการล็อกอินต่อไปอีกหนึ่งวันในวันที่สามนะครับ ก็จะได้รับเศษตัวละครไมมาอีก ห้าสิบ เศษนะครับผม ซึ่งก็สามารถทำการอัปเกรดระดับดาวให้กับไมได้ถึงสี่ดาวกันเลยทีเดียวนะครับ เท่ากับว่าเราเล่นเกมสามวันเนี่ยล็อกอินสามวันเราก็ได้ตัวละครระดับสี่ดาวมาฟรีๆหนึ่งตัวแล้วนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นช่องทางที่สี่เนาะ ต่อไปเป็นช่องทางที่ห้า ช่องทางสุดท้ายนะครับ ในการหาเศษไมชิรานุอิเนาะก็คือได้จากภารกิจผ่าน quest หลักนะครับ ไปจนถึงด่านที่ สิบเอ็ดขีดเจ็ด นะครับ อ่ะ กดมาที่ด่านนะครับผม แล้วก็ เลื่อนไปนะครับ นี่ตรงนี้เห็นไหมว่าด่าน สิบเอ็ดขีดเจ็ด นะครับ มันมีรายละเอียดบอกอยู่เนาะว่า ถ้าผู้เล่นเนี่ยทำการเก็บสะสมดาวได้ครบจำนวน สามสิบ ดาวนะครับ ก็จะได้รับเศษของไมชิรานุอิมาอีกทั้งหมด สามสิบ เศษนะครับผม ไม่ใช่แค่นั้นนะ ระหว่างที่ผู้เล่นสะสมดาวจนครบ สามสิบ ดาวเนี่ยสังเกตไหมว่ามันก็จะมีให้รับเป็นช่วงๆไปเนาะ รอบละ ห้า ชิ้น ห้า ชิ้นรวมไปเรื่อยๆนะครับ ทั้งหมดแล้วเนี่ยในระบบนี้นะครับ ผู้เล่นจะได้รับเศษตัวละครไมชิรานุอิมาทั้งหมด ห้าสิบห้า เศษนะครับ ซึ่งก็มีโอกาสสูงมากนะ ที่ผู้เล่นเนี่ยจะสามารถอัพระดับดาวให้กับไมได้จนถึงระดับ หก ดาวเลยนะครับผม อันนี้ก็ ขึ้นอยู่กับความสามารถในการหาเศษด้วยนะครับ แต่อย่างน้อยๆเนี่ยผมคิดว่า ห้า ดาวน่าจะไม่ยากจนเกินไปนะครับ โอเค ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการแนะนำตัวละครที่น่าใช้งานทั้งสามตัวในช่วงแรกเนาะ ก็ถ้าใครยังคิดไม่ออกนะครับ ว่าจะปั้นตัวละครไหนหรือใช้ตัวละครอะไรดี ก็ลองเอาตัวละครสามตัวนี้เนี่ยไปพิจารณากันดูก่อนได้นะครับ ซึ่งส่วนตัวแล้วเนี่ยผมคิดว่าตัวละครไหนก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเราสามารถทำการอัปเกรดระดับดาวได้เยอะเนี่ยมันก็ย่อมจะเก่งกว่าตัวละครที่ระดับดาวน้อยกว่าอยู่แล้วนะครับผม ยังไงตัว ห้า ดาว หก ดาวมันก็ต้องเก่งกว่าตัวละคร สาม ดาวอยู่แล้วนะครับ ก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้เนี่ยน่าจะพอมีประโยชน์สำหรับผู้เล่นที่เข้ามารับชมทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือเรื่องการเติมโค้ดนะครับ ซึ่งผมแปะไว้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอแล้วนะครับ ผมก็จะมีโค้ดผู้เล่นใหม่อยู่ด้วยกันทั้งหมด สี่ โค้ดนะครับ แล้วก็โค้ดลงทะเบียนล่วงหน้า หนึ่ง โค้ดเนาะ ซึ่ง สี่ โค้ดแรกเนี่ยอย่าลืมนะครับ มีบางคนเนี่ยเติมไม่ได้เพราะว่าใส่แต่ตัวอักษรใส่แต่ตัวเลขเนาะ ผู้เล่นจะต้องใส่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมด้วยนะครับผม แล้วก็ตามด้วยรหัสนะครับ ที่เป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ตัวเลขนะ ถึงจะสามารถรับของรางวัลได้นะครับ ส่วนโค้ดรางวัลลงทะเบียนล่วงหน้าเนี่ยจะสามารถเติมได้เฉพาะผู้เล่นที่ทำการลงทะเบียนล่วงหน้าไว้เท่านั้นนะครับ ผมติดต่อแอดมินมาแล้วเนาะลองทักถามเข้าไปนะครับเขาบอกว่าระบบมันจะคัดผู้เล่นเองนะครับว่า ไอ ดี ที่เอามาเล่นเนี่ยได้ร่วมกิจกรรมลงทะเบียนล่วงหน้าหรือเปล่าเนาะถ้าลงทะเบียนเรียบร้อยก็สามารถรับของรางวัลไปได้ทั้งหมดเลยนะครับ ของรางวัลสำหรับการลงทะเบียนล่วงหน้าผมบอกเลยว่าดีมากนะครับผมนี่ก็จะเป็นเพชรห้าร้อยชิ้นนะครับ เป็นน้ำยาพลังอีกสามขวด แล้วก็ช็อกโกแลตขนาดเล็กอีกห้าสิบชิ้นนะครับผม ทีเด็ดเลยก็คืออยู่ที่เพชรแล้วก็พลังงานเนี่ยแหละนะครับ สำหรับตอนนี้นะครับเซิร์ฟเวอร์ที่ ยี่สิบ เนี่ยอันดับหนึ่งนะครับผมก็เลเวลอยู่ที่ สามสิบเอ็ด นะครับ ก็ผมเลเวล ยี่สิบเก้า ก็ถือว่าทิ้งห่างกันไม่เยอะนะครับ เพราะว่าเกมนี้เนี่ย stamina หรือพลังงานในเกมมันค่อนข้างมีจำกัดนะครับผมก็ ไม่แน่ใจนะถ้า วี ไอ พี เยอะจะซื้อได้เพิ่มหรือเปล่านะครับ แต่เมื่อวานน่ะผมซื้อได้สี่ครั้งเนาะวันนี้ผมซื้อได้ห้าครั้งก็ซื้อเต็มจำนวนแล้วนะครับผม ส่วน วิธีการเขาเรียกว่าไงอ่ะเอาตัวละครไปเกิดใหม่เพื่อเอาวัตถุดิบคืนเนี่ยสามารถทำได้นะครับ แต่ทำได้ตอนเลเวลตัวละครหลักเราเลเวลสามสิบเนาะยังไงเดี๋ยวเลเวลสามสิบเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูกันอีกทีนะครับโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็พอแค่นี้ก่อนละกันเนาะพบกันใหม่ในคลิป อี พี ต่อๆไปแล้วกันนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปเกม The King of Fighter All Star ศึกสุดท้ายใน part ที่สองนะครับก็เป็นการแนะนำตัวละครจำนวนสามตัวที่ควรจะหามาใช้งานในช่วงเริ่มต้นเนาะก็หวังว่าน่าจะพอมีประโยชน์สำหรับผู้เล่นทุกท่านนะครับ ก็เช่นเคยนะครับถ้าไม่อยากพลาดเทคนิคดีๆตามแบบฉบับสายฟรีเกมเมอร์ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิป อี พี ต่อๆไปครับ